ก็เป็นประเด็นกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับ map Blox Fruits โดยประเด็นที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะตอนนี้เนี่ย คงหนีไม่พ้นประเด็นที่เกี่ยวกับการ PVP กันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าประเด็นนี้เนี่ยก็มีหลากหลายอย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรุมกันใน Blox Fruits หรือแม้กระทั่งการฆ่าผู้เล่นที่เลเวลน้อยกว่า จนลามไปถึงการหนีกันระหว่างต่อสู้นะครับ หรือที่เราจะเห็นเขาพิมพ์กันว่า run noob easy นั่นแหละครับ ใช่ โดยทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ ก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่เกี่ยวกับ map Blox Fruits นะครับ ซึ่งผมเองก็ขอสรุปไว้ในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ว่าการกระทำเหล่านั้นเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ โอ้ยทำทรงเป็นผู้สืบข่าวเลยไหมล่ะ คำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และคอมเมนต์อย่างสุภาพเรียบร้อยด้วยนะครับ เอาละถ้าพูดถึง map Blox Fruits เนี่ยท่านผู้ชมคงคิดว่ามันอาจจะเป็นเกมแนวฟาร์มและก็หาของใช่ไหมล่ะครับ ใช่ฮะมันคือเกมแนวนั้นแหละ แต่ว่ามันได้มีระบบอีกอย่างหนึ่งครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือการ PVP กันยังไงล่ะครับ ใช่ฮะการ PVP หรือว่าที่เรียกอีกอย่างกันก็คือการที่ให้ผู้เล่นเนี่ยมาต่อสู้กันนั่นเอง player vs player นะฮะและเมื่อพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยทำให้การต่อสู้กันเนี่ยหรือการ PVP เป็นเรื่องปกติใน Blox Fruits ไปเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม คือการที่เราฆ่าหรือสังหารผู้เล่นที่มีเลเวลใกล้เคียงกันเนี่ยจะทำให้เราได้รับค่าหัว โดยสิ่งนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นที่แสดงว่าเราแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับ โดยยิ่งค่าหัวเยอะเนี่ยก็แสดงได้ว่าเราเนี่ยมีความอันตรายหรือความเก่งเนี่ยมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถฆ่าผู้เล่นอื่นได้ ก็เหมือนกับในวันพีซนะครับถ้าเราสร้างวีรกรรมอะไรไว้เยอะเนี่ยเราก็จะถูกตั้งค่าหัวนะครับก็อย่างเช่นไปต่อยตีคนนู้นคนนี้อ่ะอย่างเช่นลูฟี่ไปตีกับคาตาคุริอะไรเงี้ยไอ้ลูฟี่ชนะมาได้มันก็ถูกตั้งค่าหัวเพิ่มนะเพราะว่ามันสู้กับคาตาคุริที่แข็งแกร่งได้ประมาณนั้นนะฮะก็จะถูกตั้งเรื่อยๆตามระดับความแข็งแกร่งประมาณนั้นนะครับแต่แค่ว่าใน Blox Fruits เนี่ยมันจะได้จากการฆ่าคนและก็การตีบอสเท่านั้นนะครับสำหรับค่าหัว และก็ถ้าเราค่าหัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ buff ด้วยนะครับ buff อย่างเช่นเสกเจ้าทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้นะเยอะแยะเลย ที่จะช่วยทำให้เราแบบ PVP ได้เก่งขึ้นนะฮะแล้วนอกเหนือจากนี้นะครับเมื่อเราโดนผู้เล่นคนอื่นฆ่าบ้าง เราก็จะเสียค่าหัวนะครับพูดง่ายๆ คือถ้าเราฆ่าผู้เล่นคนอื่นได้เราก็จะได้ค่าหัว แต่ถ้าในทางกลับกันนะฮะเราโดนผู้เล่นคนอื่นฆ่า เราก็จะเสียค่าหัวนะครับประมาณนั้น มันจึงทำให้เชื่อมมาถึงประเด็นร้อนแรงณตอนนี้เลยนะครับที่มีหลายประเด็นด้วยกัน โดยผมขอยก 4 ประเด็นนี้ก็แล้วกันนะครับที่จะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ และประเด็นเหล่านั้นก็ได้แก่ การรุม การวิ่งหนีหรือการ run นั่นเอง การฆ่าผู้เล่นที่ยืนนิ่ง และก็การฆ่าผู้เล่นที่เลเวลน้อยกว่า ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกัน และก็ก่อนที่จะไปเริ่มประเด็นแรกกันเนี่ย ผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยแล้วก็ไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับ และประเด็นแรกก็คือ การรุมนั่นเอง ใช่ครับ โดยถ้าเราพูดถึงการรุมเนี่ยท่านผู้ชมคงคิดว่าเป็นการที่ผู้เล่นมากกว่าต่อยกับผู้เล่นที่น้อยกว่าใช่ไหมล่ะครับ ก็อย่างเช่น4รุม1 5รุม2อะไรประมาณนี้แหละครับ นั่นแหละนะฮะ โดยการรุมใน Blox Fruits ก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน และพอรู้แบบนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคงคิดได้แล้วสินะครับว่ามันถูกต้องหรือว่ามันผิดกันแน่ โดยถ้าท่านผู้ชมถามผมเนี่ยผมก็ต้องขอบอกเลยว่าการกระทำนี่น่ะมันไม่ผิดเสมอไปหรอกนะครับ เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่าตัว map มันได้สร้างระบบ PVP ขึ้นมาถูกต้องใช่ปะแล้วคำว่า PVP มันหมายถึงการที่ให้ player มาต่อสู้กับ player เพราะฉะนั้นการรุมมันก็ถือว่าเป็นการต่อสู้อย่างหนึ่งนะครับ แต่แค่จะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับที่มีจำนวนมากกว่าในการต่อสู้ เพื่อชิงความได้เปรียบของกันและกัน และตราบใดที่มันไม่ได้สั่งห้ามมาจากแอดมินนะครับ
Okay.
หรือเขียนกฎไว้อย่างชัดเจน มันก็ทำได้เป็นเรื่องปกติโดยไม่ผิดนั่นเองนะครับ เอาละท่านผู้ชมบางคนอาจจะถามผมว่าอ้าวพี่ในเมื่อผมโดนรุมมันจะไม่ผิดได้ยังไงล่ะ ก็ในเมื่อเขามี2คนผมมี1คนมันก็ต้องแพ้ 100% อยู่แล้วใช่ปะจะสู้ยังไงล่ะ จะเอาอะไรไปสู้ ใช่ครับ ถ้าคุณไม่โหดจริงคุณสู้เขาไม่ได้ แต่ว่ามันก็ยังพอมีวิธีอยู่นะครับ ก็อย่างเช่น พาเพื่อนมารุมคืน เข้า clan รับเป็นพันธมิตร หรือออกเซิร์ฟหนีก็ได้ หนีจน in combat หายแล้วก็ฆ่าตัวตายก็ได้ reset character แล้วถ้าไม่อยากเสียค่าหัว pirate ก็เปลี่ยนไปเล่นฝั่ง marine ก็ได้นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม คุณต้องเข้าใจมันด้วย และต่อให้คุณไปด่าเขาเขาก็ไม่หยุดหรอกครับ เพราะว่าทำแล้วมันไม่ผิดไงมันไม่โดนแบนมันไม่โดนปิดบัญชี เราจะเห็นได้ง่าย ๆ เลยคือคนที่เขาล่ากันเป็น clan นะครับ พวกเขาก็ล่ากันไปก็ไม่ได้มีใครโดนปิดบัญชีนะครับ ต่อให้รุมโถมมากแค่ไหนรุมคนนู้นรุมคนนี้ก็เก็บค่าหัวกันไป ก็แอดมินก็ไม่ได้สั่งปิดหรือว่าสั่งแบนบัญชีนั้นนะครับที่รุม นอกจากไอคนที่รุมมันจะใช้โปรนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสโดนแบนอยู่ แล้วถ้าท่านผู้ชมถามผมอีกว่าอ้าวพี่แล้วถ้าพี่โดนอ่ะพี่รับได้หรอเอาจริงๆนะถ้าผมโดนเนี่ยผมก็มีแอบหัวร้อนบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ก็จะมีบ่นๆนิดหน่อยประมาณว่าแบบเนี่ยมันรุมทำไมวะกำลังสู้มันๆอยู่เลย แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ได้เข้าไปในแชทแล้วก็พิมพ์ด่าใครนะครับผมก็หัวร้อนอยู่ข้างนอกจอนี่แหละเพราะว่าถ้าเราด่าไปเขาก็สวนกลับมาดี เพราะว่ามันไม่ผิดไงเราด่าไปเขาก็สวนได้ แบบนั้นแหละฮะเช่นเดียวกับประเด็นที่เกี่ยวกับการ run การฆ่าผู้เล่นที่ยืนนิ่ง การฆ่าผู้เล่นที่เลเวลน้อยกว่า มันไม่ผิดเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละครับ อย่างประเด็นการ run หรือการวิ่งหนีเนี่ยมันก็คือการที่คุณหนีแล้วไปรีเลือด และก็หลบไปจากสถานการณ์ที่อันตรายนั้น ใช่มันคือการเอาตัวรอดครับการ run เนี่ยมันไม่แปลกหรอกครับที่จะหนีตอนเลือดเหลือน้อยอ่ะหรืออาจจะคิดว่าสู้เขาไม่ได้ก็เลยต้องหนีไปก่อนเนี่ยครับมันคือส่วนหนึ่งของการ PVP ไปแล้วเว้ยการ run เนี่ยเพราะการต่อสู้มันก็ต้องมีรุกมีรับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับบางครั้งการต่อสู้มันก็ต้องมีถอยมีหนีบ้าง อย่างเช่นผมกำลังสู้อยู่ใช่ปะแต่จู่ๆเขามารุมผมอ่ะแล้วเลือดผมเหลือครึ่ง มันก็จำเป็นต้องหนีใช่ไหมล่ะครับถ้าผมสู้ต่อผมก็มีโอกาสแพ้เขาสูง สุดท้ายก็เสียค่าหัวไป เรื่องการ run เนี่ยผมว่ามันไม่ควรจะโดนด่าเลยนะเว้ยเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาทำกันปกติสุดแล้วนะใน3ข้อเนี้ยที่ผมยกมาแล้วบางคนนะด่าเขา run ทั้งที่ตัวเองแม่งวิ่งก่อนก็มีนะฮะท่านผู้ชมมันก็แปลกดีเนาะส่วนเรื่องการฆ่าผู้เล่นที่ยืนนิ่งกับการฆ่าผู้เล่นที่เลเวลน้อยกว่าอันนี้ก็เหมือนกับการรุมนั่นแหละครับไม่ผิดเหมือนกันไม่ผิดยังไงอีกนะหรอก็มันเป็นเกม PVP อ่ะมันฆ่ากันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับคือถ้าคุณไม่อยากตายจริงๆคือคุณต้องมีสติตั้งแต่คุณเข้าเกมมาแล้วนะครับแล้วหลายคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวพี่มันเป็นเกม PVP ก็จริงแต่เราก็ควรมีมารยาทไหมล่ะเห็นผู้เล่นที่กำลังยืนนิ่งมันควรไปเปิดหรอเห็นผู้เล่นที่กำลังฟาร์มอยู่มันควรไปตีหรอแบบนี้สังคมเกมมันจะดีได้ยังไงใช่ไหมล่ะใช่ครับเราควรมีมารยาทกับทุกเกมแต่มารยาทมันไม่ใช่กับ Blox Fruits นะครับในเกมที่สามารถต่อสู้กันได้ทุกเมื่อในเกมที่การ PVP เป็นเรื่องปกติในเกมที่ฆ่ากันแล้วจะได้ buff ได้ค่าหัวคุณยังจะคิดอยู่หรือว่ามันควรมีมารยาทในเกมนี้อย่างเช่นผมเห็นผู้เล่นที่กำลังยืนนิ่งอยู่แล้วผู้เล่นคนนั้นมีเลเวลที่ใกล้เคียงผมอันนั้นมาเท่ากับค่าหัวดีๆเลยนะครับเพราะผมไม่ต้องเสียเหงื่อเสียเวลาสู้กับคนอื่นผมแค่ไปเปิดชายคนนั้นผมก็ได้ค่าหัวมาเลยเพราะเขายืนนิ่งและเขา AFK ต่อสู้กับผมไม่ได้บอกแล้วครับการลอบกัดการเหลี่ยมใส่กันมันเป็นธรรมชาติของเกมพวกนี้อยู่แล้วครับเราควรจะยอมรับมันไปให้ได้แทนที่จะสร้างกฎมาแล้วบอกว่าตัวเองถูกต้องและปฏิเสธการ PVP ส่วนเรื่องมารยาทมันก็ควรมีอยู่บ้างบางครั้งแต่มารยาทที่แท้จริงผมว่าควรอยู่ในช่องแชทและการด่ากันมากกว่านะครับเอาละและทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้ก็คือประเด็นดราม่าเกี่ยวกับ Blox Fruits นะครับถ้าถามผมว่ารับได้ไหมเกี่ยวกับดราม่าพวกนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมก็เคยเจอมาหมดแล้วนะครับไอการกระทำเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการรุมการฆ่าตอนยืนนิ่งการฆ่าทีเผลอการ run การวิ่งหนีอะไรพวกนี้ผมก็เจอมาหมดแล้วนะฮะเจอตั้งแต่โลก1ยันโลก3อ่ะแต่ทำยังไงได้เราก็ต้องยอมรับมันไปนะครับเอาละใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วสินะฮะว่าผมต้องการพูดถึงอะไรและสื่อถึงอะไรเอาเป็นว่าถ้าผู้ชมคนไหนที่มีอะไรสงสัยและอยากจะเสนอแนะผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยบาย เฮ้ยพวกเจ้าน่ะเข้ามาแล้วไม่กดติดตามอย่างนั้นเหรอรู้ไหมว่าถ้าไม่กดติดตามจะโดนอะไร ใช่แล้วเจ้าก็จะโดน เพราะฉะนั้นกดติดตามเถอะครับเพื่อความสุขของพวกคุณ